I'tisam, Darul I'tisam.
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ที่น่ารักของคุณครูกะไซทุกคนนะคะ ค่ะนักเรียนคะวันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับคุณครูกะไซเช่นเคยนะคะ ในคาบเรียนออนไลน์รายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ นักเรียนคะเมื่อคาบที่ผ่านมาเราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะในเรื่องของแหล่งน้ำในท้องถิ่นนะคะ แล้วก็และการใช้ประโยชน์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ก็คือในเรื่องของความจำเป็นต่อของน้ำต่อชีวิตและการประหยัดน้ำนั่นเองนะคะโอเคค่ะ นักเรียนทุกคนพร้อมหรือยังถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ไปกันเลย ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้ามาสู่เนื้อหาบทเรียนของเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ร่วมกันอ่านดูอากันพร้อมๆกันนะคะค่ะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟะฮมัน อามีน ค่ะสำหรับหัวข้อความจำเป็นของน้ำต่อชีวิตและการประหยัดน้ำนะคะ การดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะ เกี่ยวข้องกับการใช้น้ำตลอดเวลา ดังนั้นนะคะ พืชใช้น้ำเป็นวัตถุดิบนะคะ ในการสร้างอาหารและลำเลียงสารต่างๆภายในลำต้นนะคะ สัตว์ก็เหมือนกันนะคะ ใช้น้ำนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยและรักษาอุณหภูมิของร่างกาย ค่ะนักเรียนทราบหรือไม่คะว่ามนุษย์ใช้ประโยชน์จากน้ำในด้านใดบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในแต่ละวันของเราเราต้องดื่มน้ำใช่หรือไม่นะคะ ซึ่งการที่เราต้องใช้น้ำในการทำกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะ หรือว่าหลายกิจกรรม อย่างเช่น การใช้น้ำในการทำความสะอาดเสื้อผ้า การซักผ้า การล้างจาน และรดน้ำต้นไม้เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ร่างกายของมนุษย์และสัตว์ต้องใช้น้ำในกระบวนการต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การย่อยอาหาร การลำเลียงอาหารไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ การปรับอุณหภูมิของร่างกายนะคะ ดังนั้นน้ำจึงเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ ในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะในลำดับถัดไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมนะคะ ซึ่งกิจกรรมวันนี้ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำกิจกรรมที่ เจ็ดจุดสอง นะคะ เรื่องการใช้น้ำในชีวิตประจำวันนะคะ ในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ จะไปอยู่ในหน้าที่ สองร้อย สิบสี่ ถึง สองร้อยสิบหก นะคะ ค่ะนักเรียนคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่นักเรียนลืมไม่ได้เลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งมายังใต้โพสต์ของคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูกะไซก็ขอจบการเรียนการสอนออนไลน์เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เราพบเจอกันอีกครั้งในคาบต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วัสสลามค่ะ บ๊ายบาย
Darul Iktisam.